ณนะที่มีกำไรมากด้ือว่าการศึกษาวิชาความรู้ผมเองซะอีกไม่มีโอกาสเท่าพวกท่านเพราะในสมัยที่ปฏิบัติมานี่ความรู้ทุกอย่างเรามีครบแต่ขออย่างเดียวว่าให้ท่านปฏิบัติกันให้ครบเท่านั้น แต่ว่าท่านปฏิบัติไม่ครบก็เป็นเกินวิสัยที่ผมจะช่วยท่านให้ดีขึ้นไปได้โดยองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา์สนดาสมตัดว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตนั้นเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นไม่ใช่เป็นผู้ยกให้ใครเป็นอะไรจะเป็นอะไรได้นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านบอก ให้ทำแล้วก็ทำถ้าทำตามก็มีผลถ้านั้นบอกแล้วไม่ทำตามก็ไม่มีผลดูตัวอย่างพระเทวทัตแล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าจะเ,เรื่องราวของพระเทวทัตมาเล่าให้ฟังแล้วก็ดูตัวอย่างอากาสาวกทั้งสองอากาสาวกทั้งสองฟังนิดเดียวเป็นอรหรันอากาสาวกก็ฟังไม่ช้านานเทไรนักก็เป็นก็ได้ชันโลกี ได้พิญญาสมาบัติแต่อาศัยจิตที่เป็นมิถาชาทิทิเลยกลายโลวเวจแอลเบจีไปเป็นนั้นว่าความดีหรือความชั่วไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนจะสอนดีอย่างไรก็ตามถ้าเราทำชั่วเราก็ดีไม่ได้คนสอนจะเห็นแก่ตัวสักเพียงใดก็ตามทีตัวใหญ่ตัวตัวย่างสัญชัยบริพาชก แต่ก็ไม่สามารถจะนำอาาสาวกผู้เป็นคนดีให้ตามไปได้ตอนที่สุดก็ไปอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรได้พระอาหารหันต์นี่เป็นอนุภาความดีหรือความชั่วในยอยู่ที่เราเองเราฟังกันแล้วเราปฏิบัติกันหรือเปล่านี่เป็นเครื่องคิดสำหรับการกำหนดจิตเพื่อความเป็นสมาธิก็สอนกันมาแล้วไม่ยาก รู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกรู้คำภาวนาว่าพุโทโธไว้เป็นปกติเท่านี้พอพอสําหรับการทรงอารมณ์ของรเ,ขเราให้เป็นสมาธิวันนี้เนื่องที่เราปฏิบัติสมาธิกันปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อตัดกิเลสนี่เราก็เรามาซ้อมใจกันสมมติว่าเราไปพบกิเลสตัวสำคัญ ิเลสตัวนั้นได้เลยโทสะเมื่อวันก่อนนี้ผมได้พูดถึงพรามซึ่งหวงลูกศิษย์ในเมื่อลูกศิษย์ทำของหล่นเพื่อพลาดไปเธอก็เปล่งวาจาถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพุทโทธธรรมโมสังโฆเป็นต้นพรามหน้าม์เธอกธ็โกรธโกรธแล้วด่าว่าอีหญิงถ่อย เมื่อ,อกล่าวพนาคุณงามความดีเขาสมณะโลนไม่เลือกทีในที่สุดท่านพราหมณ์คนนี้ก็ไปโจโจมลุกรานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พรามณ์คณะนี้ยังมีจิตการหลายคนผาจะนำมาเล่าให้ท่านฟังตามลำดับว่าองค์สมเด็จพระสทรสวัสดีโสภาคทรงโต้ตอบกับเขาว,ว่ายังไง แต่วันนี้ผมแม่เอาเรื่องของพราหมณ์มาพูดเอาเรื่องที่ผมกระทบมาพูดให้ท่านฟังที่มาพูดนี่ไม่ใช่มาโอดสมมติว่าท่านโดนอย่างผมบ้างแต่ความจริงเนี่ยผมโดนมากระบุงใส่พร้อมใส่มันก็ไม่หมดไอเรื่องอารมณ์กระทบแบบนี้ท่านฟังไปแล้วก็ลองคิดดูด้วย ว่าสมมติว่าท่านเองโดนเข้านะ่ะความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไงผมจำเดือนไม่ได้เพราะไม่ได้บันทึกดูมันว่าจะเป็นระยะตอนต้นต้น,ตนปีเมื่อปีพศอ .2517 สอสปีนั้นเราก็เริ่มจะทำพระองมโบสถก็ใช่แล้วครับต้นปี พราะเวลอากาศยังหนาวหนาวนิดๆนี่จะเปลี่ยนเดงกุมพาหรืออะไรมุกราเลยก็จำไม่ได้ไอาจารย์วรณีสุนทรเวทกั่าวคณะของท่านมาที่วัดนี้บ่อยๆในการมาวัดนี้ของท่านก็ถูกคณาจารย์เดิมโกรธเช่นเดียวกับสาวกของ ปริยาของอิตาปริพาชกแต่พรามคนนั้นแหละเป็นนั้นว่าเรื่องนี้ผมก็อยาขอยกไว้ที่อาจารย์กโกรธผมไม่เห็นเป็นเพียงท่านเล่ากันให้ฟังนี่เรื่องมาชนกับผมเองบ้างหรือว่าอาจารย์วรณีนิ่ถวายที่ไว้แก่พระชุดหนึ่งที่ครองสามรังสิทธิ จะเป็นหน้าที่กี่ไร่นี่ผงจาไม่ได้หน้าที่มากแล้วก็กําลังจะสร้างพระอ์โบสถเอาช่างเข็นแปลนเสร็จเอาช่างแล้วก็ช่างไปแล้ววางผังขุดหลุมเจที่รากฐานกําลังจะตอกเข็มแล้วก็มีความประสงค์จะวางศิลาเรษ์ สำหรับวันนี้อาจารย์วรณีนอกจากให้ที่แล้วให้การก่อสร้างทั้งหมดธนุบำรุงวัดนั้นทั้งหมดที่หมดไปแล้วจำไม่ได้เนื้อที่เพราะว่าคิดไปจะเกินกว่าร้อยไร่แล้วก็ยังจะให้เมื่อก่อสร้างแล้วก็ยังไม่พอยังจะให้เงินเป็นมูลนิธิสําหรับวันนั้นอีกสักประมาณสิบล้านเนื้อสิบล้านเศษ็จคุณจำไม่ได้ก็สิบล้านเน่ยสิบล้านแน่ แต่ว่ายะเศษเท่าไรในผมจําไม่ได้นี่การจะวางศีราเริกของท่านไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกยังไงจะนิมนต์ผมไปในฐานะเป็นผู้วางศีราเริกในความจริงพระที่วัดนั้นก็เคยมาหาผมท่านทำท่าเหมือนว่าจะเป็นบรรัณฑิต ตามที่ทราบมาว่าเป็นนิสิตเกษตรสำเร็จปริญญาจากเกษตรเวลาท่านมาหาท่านบอกว่าท่านต้องการอภิญญาแต่ผมเองเรื่องภัญญาสมาบัติเนี่ยใครจะมายุ่งกับผมผมไม่เอาด้วยผมไม่ได้เห็นชอบด้วย ผมก็คุยท่านฟังว่าท่านต้องการพิญญาก็ปฏิบัติตามนั้นตามแบบฉบับเท่าแบบปกติท่านทำท่าเหมือนว่าจะเลื่อมใสแต่คนอย่างผมนี่ใครจะเลื่อมใสหรือไม่เลื่มใสผมก็ไม่สนใจถามมาผมก็บอกไปเปาน,นั้นว่ามาถึงเวลาที่จะวางศิลาเริกผมก็ไม่ทราบเหตุมาก่อน และไปได้ทราบทีหลังเขาบอกว่ามีข่าวไปที่นั่นว่าผมกับเจ้ากรมสื่อสารทาหารอากาศาาคือเวลานั้นได้แก่พลอากาศตรีหม,อมอ่อมริหม่อมราชวงศ์เสริมขสวัร์เวลานี้ท่านเป็นพลอากาศาโทเป็นเจ้ากรมสื่อสารทาหารจะยกกําลังไปยึดวัดเอามาเป็นไว้ของตนไม่ต้องคิดข่าวนี้ต้องคิด ทําเหมือนกับว่ามันทําง่ายๆเจ้าของเขาก็มีไอ้ที่ดินเขาก็มีชน,นดพระก็มีปกครองผมจะย่องไปยึดวัดของเขานี่ข่าวล่วงหน้าไปก่อนถ้าไม่ทราบว่าข่าวไปจากไหนแต่เนื้อแท้จริงๆท่านย่าภาพนิมนต์ไปวางศิลาเริ่อ,อเรื่องนี้สนุกคุณเพราะคุณฟังกันแล้วก็ทํากำลังใจให้ดีนะ ลองคิดว่าถ้าถูกเขาแบบนั้นบ้างควรจะวางใจแบบไหนนี่ไม่ใช่พรามหงลูกศิษย์เฉยๆเป็นพรามหงสมบัติด้วยเมื่อเวลาไปถึงตอนเช้าผมก็แปลกใจที่มีนิสิตนักศึกษาของกเกษตรเป็นกลุ่มใหญ่ยืนอยู่หน้าทางมีวิทยุติดต่อกันผมในอยู่ไกลฟังไม่รู้เรื่อง ผมก็เดินลวยข้นไปตามเรื่องมีคนนาแต่ที่คนที่อยู่ใ,ใกล้กับนิสิที่ศกึกษาพวกเกษตรเขมาไล่ฟังว่าผมกับเจ้ากรมสื่อสารทหารกับคณะเดินลงไปเขาเ้าเขตุทางวิทยุถามกันไปว่าเวลานี้พระมหาวิระมาแล้วจะอนุญาตให้ยอมให้เข้าหรือไม่ยอมให้เขา้าแน่ความจรงิงผมไม่รู้เรื่องกับเขาเลยเขายอมแล้วไม่ยอมก็ม มันเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าคงได้รับคำตอบมาจากทนนอนอกว่ายอมให้เข้าเมื่อยอมให้เข้าไปแล้วยอมหรือไม่ยอมก็ไม่มีใครก็มาห้ามผมผมก็เดินไปตามคนเขานำเมื่อเข้าไปถึงข้างในแล้วก็มีอาการแปลกและผมก็มองดูเยเฉย เหมือนกับว่าไม่มีใครเขาสนใจเจ้าภาพเองเนี่ยให้เงินตั้งสิบล้านเป็นโมูนิธิและบริจาคที่เป็นและบริจาคที่นับราคาหลายล้านและให้เงินอีหลายล้านในการก่อสร้างกําลังจะตอกเข็มทั้งพระท่างเจ้าหน้าที่ในนั้นก็ไม่ได้สนใจนี่ผมก็แปลกไปเกือบจะหาที่นั่งกันไม่ได้เวลานั้น เจ้าคุณวัดปากน้ำภาษีเจริญปัจจุบันเจ้าคุณเจ้าวาดพระที่นั่นก็มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วท่านเป็นเจ้าวาดด้วยกําลังเป็นเจ้าหน้าทุกการภาคภาษีเจริญด้วยเป็นเจ้าหน้าทุกการภาคสามแล้วตอนนี้พอไปย้ายไปอยู่ภาิบห้าแล้วถ้ามานั่งสวดมนต์อันดับแรก ที่เราพวกเราเข้าไปกันก็เกือบจะหาที่นั่งไม่ได้แป็นดับแรกในระยะต่อมาถ้าเยอคุณท่านก็บอกนิมนต์ธรรมาหานิมนต์นั่งที่นี่ที่เขารับมาสดมนต์ด้วยกันท่านก็กยับที่ให้ในฐานะที่ผลอาโวุโสมากกว่าท่านพุกฤติ่ารว่าเขาไม่ได้นิมนต์ผ้ามาสดมนต์เขาไม่จําเป็นหรอกครับเขาก็นั่งตามที่ที่เขาจัดให้ ต่อจากนั้นไปเรื่องมันก็เกิดโอรพอร่อกันขึ้นเป็นนั้นว่าพระที่ที่เจ้าภาพยกที่ให้ตั้งท่าตั้งท่าพิเศษเมื่อว่าคอยมาทำเงื่อนไขรกันก่อนอันดับแรกเขาเชิญพวกพวกเดียวกันมาประชุมตัวหน้าเจ้าคุณ แล้วก็เธอเชิญท่านจะาพาดท่านจะของที่ผู้ให้เงินกันในการก่อสร้างนับล้านแล้วก็จะให้เงินเป็นโมนิที่อีกสิบล้านเพื่ออาจารย์วรณีสุนทรเวทถ้าไปร่วมไปชมกันตัวหน้าแขกทั้งหมดอันดับแรกเก็ยื่นเงินไขว่าอันขอให้พระองค์นี้ได้เป็นเจ้าวาดปัตีิ ูดกับท่นยานเย่าคคณใหญ่ด้วยอาจารย์วรณีรอาจารย์วรณีสุนทรเวตผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะสำนักนี้เขาสอนพระกรรมฐานกันนี่ทําไมอยากเป็นเจ้าวาดเป็นหรือไม่เป็นมันก็เป็นอยู่แล้วอาจารย์สุนทรอาจารย์วรณีสุนทรเมตก็อบอกไม่เป็นไรท่านท่านต้องการเป็นเจ้าวาดก็เสแลแต่แต่คุณใหญ่ไอ้องหนึ่งบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้อง เมื่อตกลงแล้วก็ต้องให้อาตมาเป็นรองเจ้าวาดนี่ยืนย่นเงื่อนไขกันแปลกๆขอ้อเหตาการอย่างนี้พระในพระพุทธศาสนาเขาไม่ทำกันผมก็นั่งดูอาจารย์วรณีสุนทรเวทท่านก็นไม่คัดค้านเพรา,ากต,ตามใจวัดนี้ฉันถวายพระพุทธศาสนาก็สุดแล้วแต่ท่านอยคุณใหญ่ถ้าว่าผมฟังไม่ผิดนะผมนั่งไกล แน้วต่อไปก็มีการวางเงื่อนไขอีกว่าการวางศิลาฤกษ์วันนี้ต้องไม่ใช่มหาวิระวางขอให้ท่านเจ้าคุณใหญ่วางศิลาฤกษ์ตอนนี้รู้สึกว่าคณะของทัศนภาพจะหน้าไม่ดีแต่ผมก็บอกไปบอกเรื่องการวางศิลาฤกษ์ไปสําสคัญมาวันนี้ทัาน์ภาพมีมนมาถ้าได้ว่าถ้าไม่ให้วางก็ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ไม่อยากวางไอวางศีราเรือเอกาหินไม่วางวางผมไม่เห็นมันมีอะไรแต่ว่าขนะนั้นคนที่ฟังฟังกันเขารู้สึกว่าเขาสงสารผมแต่ผมไม่เคยสงสารตัวตัาเองเลยเพราะว่าไอเรื่องท่านหลายเหล่านี้พุ่นโดนมันหนักมันหนักกว่านั้นแต่ไปที่น่าแปลกใจว่าท่านเสริญพระกรรมฐานกันยังไง ทำไมถึงแบบกิีเลตต้องการลาบต้องการยศกันนี่ผมนั่งปรงธรรมสังเวชของผมคนเดียวแต่ว่าคนอื่นนั่ะเขาสงสารผมเขาคงจะสงสารในฐานะที่ผมนี่ถูกนี่มนไปให้วางศีราเลิกแต่ว่าทางวัดนั้นไม่ต้องการให้ผมวางศีราเลิก แต่ให้คนอื่นเขาสงสารผมผมกลับไปสงสารพระที่วัดนั้นและท่านเจ้าคุณวัดเจ้าวาดวัดภาษีวัดปากน้ำภาษีจเจริญว่าท่านในฐานะเป็นผู้ใหญ่ท่านคงจะอายมากแล้วผมก็ไปสงสารเจ้าเจ้าภาพว่าจะภาพทุ่มเทเนื้อที่ไปมันผมเข้าใจว่าถึงร้อยไร่นะครับ ผมจำไม่ได้หนะ้าที่มากจริงๆนะ้วทุ่มเทเงินก่อสร้างเอาไปเป็นลานแล้วที่นั้นแต่ได้ว่าพระที่ให้ไปอยู่ที่นั่นกลับเป็นฝ่ายยื่นโนติจเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้พอท่านบอกว่าถ้าวัดนี้ต้องยอมให้องค์นั้นเป็นเจ้าวาดแล้วต้องยอมให้องค์นี้เป็นรองเจ้าวาดอันนี้ผมอายชาวบ้านเขาเกือบตาย เพราะว่าชาวบ,บ้านที่นั่งอยู่ที่นั่นนับร้อยผมรู้สึกอายจริงๆครับไม่ได้อายชาวบ,บ้านเขาในฐานะที่ผมไม่ได้วางสีดาเลอกอันนี้ไม่เกี่ยวผมไม่มีความรู้สึกอายเขาไม่คิดเลยว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อายแทนท่านเจ้าคุณใหญ่วัดปากน้ำประสิเจริญ ที่ลูกศิษย์ของท่านสามารถยื่นโนติจ้าท่านแบบนั้นและก็อายแทนท่านเจ้าภาพผู้บริจาคทรัพย์ว่าท่านบริจาคทรัพย์เน้ที่มากราคานับล้านและก็บริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างไปแล้วนับล้านกำลังจะสร้างพระอโบสถอีกราคานับล้านในช่างกวางผังแล้วกำลังจะตอกเข็ม มาเกิดยุ่งกันตอนนี้แม้แต่ข้าวพวกเราก็เกือบจะไม่มีจริงกันนี่สมมติว่าเป็นกำลังใจของท่านถ้าไปโดนเข้าแบบนี้ท่านจะนึกโกรธใครสักคนไหมนี่เอาเรื่องจริงๆกันมาพูดนะท่านนันหลายที่กำลังศึกษาอยู่เวลานี้ก็เหมือนกันต้องเตรียมตัวเตรียมเตรียมใจในอาการอย่างนี้ไว้ด้วย การที่เราถูกเชิญไปในที่ต่างๆนะต้องระมัดระวังไว้ว่าดีไม่ดีงานที่เขามอบหมายให้เราเนะี่ยมันอาจจะกลายเป็นประเภทผมแต่ผมโดนมาซะเยอะมันชํำโดนมาจนหนังชาชาจนถึงที่สุดจงเวลานี้ไม่ชาแนละ้วมันหมดความรู้สึกเมื่อ อาการอย่างนี้ปรากฏผมก็สงสารแทนที่ผมจะา,ายเนี่ยผมไม่อายใครเลยท่านรู้สึกไหมว่าผมหน้าด่านมากใจของผมเวลานั้นมันสบ,สบายยทุกคนไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วกลับไปสงสารคนอื่นคนอื่นเขาสงสารผมคงจะสงสารในฐาน,นาะาเสียหน้าที่เขาไม่ยอมให้วางศีลารด แต่ท่านเยาภาพก็พยายามในท่านสุดท้ายก็ให้มาเอาไปพรมน้ำมนต์แล้วก็โปรยเข้าต่อดอกไม้ผมสงสารท่านเยาภาพแล้วก็ไปสงสารพระชุดนั้นสงสารท่านเจ้าคุณใหญ่วัดปากน้ำภาษีจเจริญมามองดูหน้าท่านแล้วรู้สึกว่าท่านสลดมากเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านคาดไม่ถึงว่ารู้สึกของท่านจะทำอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างผมหรือไม่เนี่ยผมไม่ทราบนี่ผมคิดเอาเองแล้วผลงานต่อไปที่ไม่จะขึ้นเกิดขึ้นกับพระประเภทนั้นนั่นก็คือเจ้าภาพจะทําการสร้างโบสถ์ราคาเป็นล้านสร้างกันไปแล้วเค้มมไปแล้วเสร็จงานสร้างโบสถ์หลังนั้นถูกงด คือไม่มีการสร้างต่อไปเจ้าภาพท่านตัดสินใจว่าส่วนใดที่เสียเสียแล้วเสียไปแต่ของใหม่ไม่ให้ก็คือบอกเลิกการก่อสร้างพระอุโบสถกับช่างและในการต่อมาทราบว่าเงินบุญนิธิสิบล้านที่ท่านจะให้ท่านก็นถอนใจไม่ยอมให้เสียเลย เอาเงินจำนวนนี้ไปก่อสร้างทาวรแลววะวัตถุใหม่ที่อื่นคือเป็นศลาการเปลี่ยนที่วัดปากน้ำประสิทเจริญกับวัดอะไรอีกวัดหนึ่งที่เจ้าคุณวิเชียนไปเป็นเจ้าวาดเพราะนั้นว่าพราะคณะนั้นที่มีความมุ่งมา่อยากจะได้ทรัพย์ถินประมาณถึงสิบล้านบาทโมนิธิก็ไม่ได้แต่ก่อนที่ไม่ได้นั่นนะมันมีอย่างนี้อีก คือท่านเจ้าภาพมาบอกให้ผมฟังบอกว่าพระวัดนั้นนั่นแหละที่เป็นไว้ของท่านสร้างให้เมื่อท่านถอนอเมื่อท่านเรียกว่าในระยะแรกที่เป็นการตกลงว่าใครต้องเป็นเจ้าวาดกันมาแล้วหลังจะกนงานเสร็จผ่านไปก็จะมาขออนุญาตเ,เงินที่เขาฝากไว้ที่ธนาคารใดธนา,าคารคำหนึ่ง จะขอย้ายจากธนาคารนี้ไปธนาคารโนอนอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทําไมยังต้องการแบบนั้นมาทราบจากเจ้าหน้าที่ธนาคารคนหนึ่งบอกว่าถ้าย้ายเงินจากธนาคารนี้ไปธนาคารโนนมันได้อะไรค่าเขาไม่ช่นค่ารางวัลอะไรก็ไม่ทราบมันได้เงินเป็นกรณีพิเศษก็ยอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เป็นอันว่า เงินสิบล้านท่าน้าภาพก็ไม่ให้ในการก่อสร้างต่อไปท่านยาภาพท่านก็ไม่สร้างและเจ้าภาพก็ตัดย้ายขาดมิจจะพระคณะนั้นทั้งหมดส่วนที่เสียไปแล้วกี่ล้านบอกให้ผ่านไปแต่เรื่องใหม่ไม่มีไม่เรื่องอย่างนี้นี่เราพูดกันทั้งเรื่องของโทสะผมคิดว่าถ้าท่านนั้นหลายไปโดนข้าแบบผม ดีไม่ดีถ้าจะมานึกคิดว่าโอ้ที่เขานิมนต์เรามาในการวางศสีลาเาฤกษ์ถ้าเราไม่มาเราก็จะอายแล้วก็อ่่เสียกำลังใจดีไม่ดีจะไปโกรธเขา,ขาถ้า,าการอย่างนั้นปรากฏแล้วก็ทำใจช้สบายแล้วก็จงเตรียมตัวเตรียมใจไว้ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ว่า,าการอย่างที่ผมพูดมานี้แล้วก็อีกแบบอีกหลายอย่างท่านทั้งหลายที่ยังมีชีวิตจะต้องผ่านไปมากจะต้องประสบพบเห็นและอาจจะได้กับตัวเองของท่านแต่าการอย่างนั้นมันปรากฏถ้ามีใครเข้ามานิมนต์ไปก็ดีเชิญไปในกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีคอยไปตามหน้าที่ของพระทําใจให้สบายสบาย คิดว่างานนี้เขาให้เราทําเราก็ทําถ้าไปแล้วเขาไม่ให้เราทําเราก็ไม่ทําอย่าทํากําลังใจให้มันเสียอย่าไปโกรธคนนั้นอย่าไปคิดว่าคนนี้ถ้าไปโดยการอย่างนั่งขึ้นก็อย่าไปคิดว่าเขาหักหน้าเราความจริงหน้าเราใครหักไม่ได้หักไม่ลงหรอกมันแข็งมีกระดูก เราก็ควรจะบารอบประธรรมขององค์สังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าโลกนี้มันไม่เที่ยงคนก็ไม่เที่ยงวัตถุก็ไม่เที่ยงอารมณ์ก็ไม่เที่ยงถ้าการอย่างนั้นเกิดขึ้นกับเราเราก็ควรจะเกิดสังเวชใจสงสารเขาว่าเขาผู้นั้นไม่น่าจะเสียสัจจะเขาผู้นั้นไม่น่าจะ ทิ้งจริยาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาการอยากเป็นเจ้าวาดการอยากเป็นรองเจ้าวาดนี่มันเป็นเรื่องของความโลภในยศมันไม่ใช่ของดีแล้วอีกเบริการหนึ่งการไปยืนหยัดให้บังคับใ้การสร้างพระบสถศเป็นไปไม่ได้นี่เป็นการทำลายทรัพย์สินของพระพุทธเจ้า ทำลายศรัทธาเราควรจะสงสารเขาว่าเขาทำตัวผิดไม่ใช่สงสารเราแล้วก็ควรจะสงสารท่านเจ้าของทรัพย์ว่าพระถมถีไปกรรมอะไรของท่านหนอที่ไปเจออพระงรายาแบบนี้เขานี่เพื่อนว่าทำให้ใจท่านเศร้าหมองแต่ต่อมาผมพยายามปลอบประโลมให้ใจท่านสบาย ในคณยาสงสารท่านผู้ใหญ่ท่านที่เป็นผู้ปกครองทีู่กศิษย์ของท่านหักหน้าท่านไม่อกีหักหน้าเราทําเอาท่านเสียกาลังใจจนหินชัดนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวาจรทลายตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเล่าเรื่องความโกรธผมเลยเอาเรื่องความโกรธมาพูด ว่าพระพุทธเจ้าถูกพรามว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธแต่ความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าวันนั้นไม่ทราบกําลังใจมันยังไงมันเฉยๆปกติไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยเมื่อเขาค้านผมก็ดีใจบอกไม่ต้องทํางานไอตอนที่เขาไปยื้อแย่งตําแหน่งเจ้าวาดรองเจ้าวาดกรน,นีสิผมอายแทนแนักเกินในฐานะที่เป็นพระเหมือนกัน ในเราสงสารเจ้าภาพท่านว่าท่านลงทุนขนาดนั้นยังไม่มีคนรักท่านมีคนทําลายท่านสงสารท่านเจ้าวาดวัดปากน้ำาภะสีเจริญในฐานะที่เป็นเจ้าวาดด้วยเป็นพระราชาคณะด้วยเป็นเจ้าหน้าตัวการภาคด้วยแต่รู้สีกของท่านไปทาอย่างนั้นน่าสงสารมากพ้าละต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านหลาายจงพยายามรักษากําลังใจเตรียมตัวเตรียมใจไว้อย่างนี้ ว่าถูกใครเขาขาดคอขาดใจที่ไม่ประกอบก็ได้เหตุผลก็ยังทำอย่าทำกำใจกำลังใจของตนให้มันขึ้นขึ้นนงลงวางใจไปอุเบคาที่เรียกว่าสังขาวรวุเบคาญยานจิตใจของท่านจะมีความสุขเพราะถ้าเราโกรธใจมันทุกข์ใจแม้ร้อนถ้าเราไม่โกรธใจสบายเวลานี้มองดูเวลาก็เลยไปแล้วตอนนี้ไปขอท่านนัลงไหลตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน พยายามรักษากำลังสมาธิและบริบัติศานาย,ยานตามอธิยาสายเรื่งก่อจะถึงการที่ท่านเห็น,นว่าสมควรสวัสดี